สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในคลิปวิดีโอนี้ พวกเราจะมานำเสนอสื่อการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ สนามรถแข่งพลังงานแสงอาทิตย์ หลักการจะเป็นยังไงนั้นคอยรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับสื่อสนามรถแข่งพลังงานแสงอาทิตย์ จะสอดคล้องกับรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษา หลักการทำงานของอุปกรณ์นั้นจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะเนื่องด้วยสนามแข่งของเรานี้นะคะ เป็นแบบจำลองการใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ ผู้ใช้สื่อนะคะ ควรเลือกสถานที่นะคะกลางแจ้งหรือสถานที่ที่มีแสงอาทิตย์เพียงพอนะคะ เพื่อประสิทธิภาพของสื่อค่ะโดยสื่อของเรานี้นะคะจะมีอุปกรณ์3ชนิดด้วยกันนะคะได้แก่หลอดไฟพัดลมและรถแข่งค่ะ เรามาดูหลักการทำงานอย่างแรกกันก่อนนะคะ หลอดไฟนะคะมีหลักการทำงานก็คือเมื่อแสงนะคะตกกระทบมายังแผ่นโซลาร์เซลล์เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงทำให้เกิดแสงที่หลอดไฟค่ะ ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเป็นพลังงานที่สะอาด และประหยัดนะคะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ประเภทที่2นะคะนั่นก็คือพัดลม พัดลมนี้นะคะจะมีหลักการคล้ายๆกับหลอดไฟนะคะ ก็คือเมื่อแสงตกกระทบมายังแผ่นโซลาร์เซลล์เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานกลทำให้มอเตอร์หมุน และสุดท้ายนะคะก็คือ รถแข่งรถของเล่นค่ะ ก็มีหลักการคล้ายๆกับพัดลมเช่นกันนะคะ เมื่อแสงตกกระทบมายังแผ่นโซลาร์เซลล์เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า ทำให้มอเตอร์หมุนเปลี่ยนเป็นพลังงานกลนะคะล้อรถจึงหมุน รถแข่งของเรานะคะจึงมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองค่ะ นอกจากอุปกรณ์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ สื่อของเรายังมี QR code เพื่อที่ให้นักเรียนหรือผู้ที่สนใจนะคะ เข้ามาสแกนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับหลักการทำงานของพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราได้นำมาประยุกต์ใช้ในสื่อสนามแข่งรถนี้ค่ะ
และนี่ก็คือหน้าเว็บของเราค่ะ สนามรถแข่งพลังงานแสงอาทิตย์ โดยจะอธิบายถึงเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรง มีทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันคือ ปุ่มโซลาร์เซลล์ ปุ่มหลอดไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ พัดลมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งสามารถกดได้ทุกปุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มแรกกันเลยนะคะ โซลาร์เซลล์เกิดจากการใช้สารกึ่งตัวนำเช่นซิลิคอนมาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อผลิตให้เป็นแผ่นบางบริสุทธิ์ แล้วก็จะกล่าวถึงการทำงานของโซลาร์เซลล์ ซึ่งเมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ครบวงจรจะทำให้เกิดไฟฟ้ากระแสตรงขึ้น ปุ่มต่อมาคือปุ่มหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ หลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อแสงส่องสว่างจากหลอดไฟโซลาร์เซลล์นั้นเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้จากพลังงานแสงจึงสามารถใช้งานได้ฟรีเพราะเป็นทรัพยากรที่มีไม่จำกัด เป็นพลังงานที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ และไม่ต้องพึ่งระบบไฟฟ้าก็จะให้แสงสว่างได้ ปุ่มต่อมาคือปุ่มพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของพัดลมไฟฟ้าคือมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ทำให้ใบพัดของพัดลมหมุนสร้างแรงลมขึ้นมา ปุ่มต่อมาคือปุ่มรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กที่ช่วยลดการใช้น้ำมันและไฟฟ้า เนื่องจากรับพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนมอเตอร์ ส่งผลให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้
ค่ะสำหรับสื่อสนามรบแห่งนี้นะคะ คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และสามารถเพิ่มความรู้ให้แก่นักเรียนได้สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ